สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนครับมาพบกับขุนวาลพาแซ่บนะครับมื้อนี้ขุนวาลได้ หลามหม้อปลาไหลพี่น้องมามาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เป็นเมนูเปลืองเขาพี่น้องได้ปลาไหลนามาอีกแล้วพี่น้องมาแก้มือ จากเมนูก่อนครับผมต้มปลาไหลต้มเป็ดปลาไหลจากเมนูก่อนมื้อนี้เฮ็ดเป็น เมนูเด็ดๆพี่น้องมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่ามามาพี่น้องมาทางไกลทางไกล ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมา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  ขออนุญาตขออนุญาตครับผมโอ้ยแบบ โตใหญ่ๆเลยพี่น้องมื้อนี้โอ้โหแบบจังดี โอ้พี่น้อง เบิ่งตัว โอ้โห ปลาไหลพี่น้องปลาไหลมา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 พี่น้องมาทางไกลทางไกลเสียบๆไปนะว่าพี่น้อง อื้อหือ เมนูเปลืองเขาพี่น้อง มามามาฮะ ทางไกลทางไกล ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องที่มันบ่รับประทานปลาไหล มาเสียบๆคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม มันดีมากๆพี่น้อง โอ้ย เสียบๆไปน้ำกันเลยพี่น้องผม ได้ผักกาด มาเกี่ยมพอพี่น้องมื้อนี้ ซดน้ำแบบเสียบๆพี่น้อง ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ อืม ยาวๆเลยพี่น้อง อืม อืม ตัวนี้หางรุดพี่น้องอืม โอ้มันดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับคือว่านขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับคอยเข้ามาสนับสนุนคอยเข้ามา รับชมเสมอมาจะได้ฝากพี่ฝากน้องสุขุมสุขคนคือเก่านะครับคำใดกิริยาใดนะเหตุแล้วบุสุภาพนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่นะครับก็ให้เบิ้งเป็นความเพลิดเพลินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ